คอนวอย ของขายก็เยอะด้วยค่ะ ไปเบิ่งของขายเลย เขาขายอะไร ไปซื้อของขายกันเลย รถก็ขับเคลื่อนแล้วนะคะ ป๊าดพี่น้อง ทีนี้มันทะลุไปได้เนาะ คนก็มาขายของแล้วค่ะ เริ่มมาขายของแล้วค่ะ โป้งโลดเพิ่นขายแล้ว เอาหลานมานำบ่นี่
ใช่ไหมใช่คุณจัดไหม
ฮะ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้นี่ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย น้ำเดือดปะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด เจ้าเก่า วัดตะโก โอ้ มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดนำ
จะรู้แหละ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ใครสนใจ
เรา
นี่ไงมาแล้ว
เราต้องถามเขา <laughs>
ฮะ ถามมา
ก๋วยเตี๋ยวกินกินยังก็ข้าวยัง น่าจะ ก็น่าจะได้เล่นเหมือนกันนะ
ฮะ
เริ่มสว่างสวัยแล้ว <laughs> ค่ะ
สว่างเด้ เออ สว่าง
เริ่มสว่างสวัย
แจ้งสว่างในคะในตาพี่น้อง เอ้ย ฝนตก หายแล้ว อ้าว บ่าวเดช หวัดดีจ้าบ่าวเดช หุ่นแดดออกแล้ว
นี่นี่หมวกแดงนะ
หมวกแดงเสื้อเขียว
เออนั่นแหละสีเขียวนะสะพาย
แล้วทำไมกูถามมันไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไหมใช่ดิ
เขาบอกไม่ใช่
เสื้อเขียว
เสื้อเขียวหมวกแดงเนี่ย
เออ นี่แหละ ถามดู
ทำไมมันไม่รู้เรื่องวะ
ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่ คนนั้นไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่
ใช่เปล่า
ใช่ไหมใช่คนจัดไหม
เขาบอกไม่ใช่เขามาขาย
คนจัดอะไร คนจัด เนี่ยนะ
คนจัดแม่ค้า
คนจัดแม่ค้าเออใช่วะผมคุย้เขาอยู่
โอ ย เนาะ
ฮะ
เขา
เอาเนี่ยแต่คนนี้เป็นคนจัดอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ ถ้าคนนี้เป็นคนจัดเรื่องแม่ค้า
ถูกสิ
เออถูกแล้วไม่ถูกไงเขาประชุมแล้วนั่น
เขาถามคนจัดแม่ค้าเขาไม่ได้ถามคนจัด เขาไม่ได้ถามคนจัดนี่
นู่นไงเขาตัดล็อกให้แล้ว
ตะแกะไปแล้วตะแกะ
ตะแกะเข้ามาอีกไม่ใช่นะระวังรถพอ นั่นไงรถปิกอัพน่ะไอ้รถเก๋งนั่นไงเข้ามาแล้ว ตะแกะมาแล้ว
คนจัดที่คนจัดแม่ค้าต่างหาก
แกบอกแกสู้แกว่า
แกบอกแกจัดยังไงแกก็เล่นวันเนี้ย
วันนี้ยังไงแกก็เล่น มาหลายรอบแล้วเด้
แล้วนึกยังไงมาอีกเนี่ย
ฮะอยู่
คิดถึงคิดถึงหมอลำเลย
คิดถึงหมอลำว่าจะกลับแล้ว เกือบจะกลับแล้วนะตีรถไว้
ไปนอนที่ไหน
ฮะ
ไปนอนที่ไหน
อยู่ไอ้นั่นตะไอ้หลวงพ่อรวย
โอ้โห
แถวนู้นน่ะ แถวบ้านไอ้นั่นน่ะ
เหรอ
ภาชี
เจ็ดสิบสี่
นี่เนี่ยจะไปถามนู่นนี่
ไปถามเขาเลยนึงค่ะ ไปถามเลย
นั่นแหละหมวกแดงเสื้อเขียวนั่น
หนูจะขายอะไรหนูไปถามเขาเลยนะเขากำลังประชุมกันอยู่
เออหมวกแดงเสื้อเขียวนั่นแหละ
ใช่หนูก็แบบ
โอ้ร้อนเลยทีเนี้ย
ร้อนแล้วทีนี้ร้อนแล้ว ร้อนอย่างจังเลย
ว่าโชว์ว่าจะขายน้ำไม่ดีด้วยฝนตก
นั่นไงแต่กำนันแกะ
โอ้ยยังไงก็กิน
ฮะ อะไรนะ
น้ำปั่นนุกแล้วจะขายน้ำปั่นเงียบฝนมันลงเลยทีแรกแดดร้อนแล้วตอนนี้
แดดร้อนแล้วหนูร้อนแน่วันนี้
นู่นนะขนาดรถผู้จัดยังวิ่งนวดพื้นเลยเห็นไหมนู่นน่ะ
อืมนวดดินเฉยเลย
เออนวดดินเฉยเลยนะผู้จัดจะไม่สนวันนี้ผมก็เล่นเมื่อคืนผมพลาดไปแล้วทีนึง
โอ้ย พลาดแล้วพลาดโอกาสสองรอบแล้วนี่เสียดายโอ้ยนี่เขาประชุมยังพี่น้อง มาดูเขาประชุมที่เขาจะจัดแม่ค้าลง จัดให้แม่ค้าลง ห้ามจับปลากำนันแกะบอก เวทีขึ้นตัดกิ่งไม้อย่างดี เอ้ยบรรยากาศคนละแบบเลยพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง กลัวอะไรแกบอก อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนแกบอกโอ้ยบัดมือนี่แกละเว้าควบนี่ ผ่านมือว่านแกบ่เว้าควบนี่นี่กำนันแกะผู้จัดยืนยันเต็มที่นะคะ วันนี้กำลังใจ กำลังใจสาวน้อยนู้นสูงมาขันพี่น้องพูด ปาด บริบทก็ที่มีต้นไม้ละ
โอ้ร้อนเลยเมื่อกี้ฝนตก
เมื่อกี้ฝนตกทีนี้ร้อนแล้ว
รถลำโพงขึ้นได้ตั้งได้แล้ว แดดออกแล้วกำนันแกะดีใจด้วย
ไม่กลัวหรอก
เอา ยายลีสัมภาษณ์เนี่ยกำนันแกะไม่กลัว
กำนันแกแกรีบอย่างนั้นแกไม่ให้สัมภาษณ์หรอก ให้ล้อมรั้วเสร็จก่อนแกบอกจะให้สัมภาษณ์แกว่า <laughs> โอ๊ยตายแล้ว แกบอกว่าแดดไม่กลัว สุดยอดเลยได้กี่คลิปแล้วล่ะ
สามสิบ
โอ้ ทำไมจะเก่งแท้ ฮะ
ลงเลยลงเลยแล้วจะไปยากเลย
ลงเลยใช่ไหม
เออเขาอยากดูของสดของใหม่
ไม่ต้องเก็บ ของสดของใหม่ๆของหน้าหน้างานเนาะ
เออ พ่อกันชัยก็ถ่ายจัง
พ่อกันไทยก็ถ่าย
แต่ยุทธก็จ่ายตังนอนอยู่ในรถวะ
ใครอะ
ฝนจะตกแต่ไม่สู้วะฝน
ใครถ่าย
พ่อกันชัย
กับใครถ่ายอีกอะแม่ติง
ก็ไม่จริง
แม่ติงถ่ายปะ โอ้แล้วพ่อยุทธอะ
พอยุทธก็ถ่ายรถ
โอ้ถ่ายรถ <laughs>
รถ แมคโครมา
รถแมคโครมาแมคโครเพิ่งเคลื่อนไปเมื่อกี้นี้ แมคโครมาดัมมากดให้อย่างดี วันนี้ใครอยู่ใกล้มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
เขาจะ
มาอย่าลืม
เขาจะกางลำโพงแล้วมา
เขาจะตั้งลำโพงแล้วเราจะไปชมลำโพง รองเท้าเจ้าลุย
เล่นไม่เล่นก็ลำโพงขึ้นแล้วล่ะ
เขาจะเอาลำโพงขึ้นแล้ว
เป็นยังไงเอาตรงไหน กลางอ่ะ ถึงนะ เอาเหลือสองคนตั้งเหรอ มา เป็นไงเมื่อคืนนี้กินลาบหรือกินก้อย
วันนี้เขาตั้งอะไร
ฮะ
กินข้าว
ย่างเหรอ แล้วฝั่งนั้นมันไปไหนอยู่มันเขาตามถึงไม่มา มันมาตอนไหนมาตอนกินเสร็จแล้ว ฮะ
มื้อคืนได้กินบ่
เฉลียวอ่ะ ตอนทำเสร็จพอดีโอ้ว่าแล้วบอกเฉลียวต้องมาตอนทำเสร็จ มันแม่อยู่ไหนล่ะคุยผู้สาวอยู่หรือ
<laughs>
บักเฉลียวหายอ่ะ
เฉลียวไปไหน
เจ้านายโทรหาก็ยังไม่ไม่ไม่มาไง
เหรอ
มานี่ถามแล้วว่า ว่าพอทำเสร็จแล้วเฉลียวมาสบายเลย
เออเฉลียวมาทำไมเฉลียวไปไหนอ่ะ
พอ เจ้านายถ่ายคนดูสองสามหมื่นเลย ถ่ายเฉลียวดูมากิน
ป๊าด บ่
ผมดูผมดูคลิปเดียวนั้นเมื่อคืนนี้ตอนเช้าผมดูสองหมื่นห้าสองหมื่นหกอ่ะ
โอ
ไม่ใช่ป่าน้นี้ไปสามหมื่นเลยเลย
โอ้ยแค่คลิปเดียวเราก็แล้วแล้วเดี๋ยวพ่อน้องอุ๋งอิ๋งก็ถ่ายแค่คลิปเดียวก็คนเบิ่งแล้ว ออกจากบ้าน เห็นบ่ สี่หมื่นห้าหมื่นเนาะ มื้ออื่นก็ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วิเชียรบุรี
อ๋อเออนายอำเภอเขาคุย
นี่กำนันแกะเดิน
แต่ว่านายอำเภอ
ไม่กลัวแล้วครับผมเสียดายเมื่อวานโอกาสดี
เขาโทรคุยต่อสาย
นะคะ อบต.ตาลเดียวโอ้ สุดยอดนี่แม่ค้าก็มาแล้ววันนี้นะคะใครอยู่ใกล้มาให้กำลังใจกำนันแกะ แกะนะคะมากำมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงพูดยางพุ่นเขายางไปหอดพุ่นเลย คนก็จะเดินมาทางโน้นล่ะค่ะ นี่ขึ้นร้าน
เก่งนะสองคนตั้งได้
สุดยอด โอ้ยเอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะผอ.ก็มาช่องคุรีแล้วนะคะผอ.กับกำนันแกะนี่ผู้จัดนะคะคืนนี้ ท่านไม่เปลี่ยนใจนะคะ
คิดอยู่คิดอยู่แล้วในใจ ว่าครูลีต้องยังอยู่ เฮ้ย
สุดยอด
โดยนายหยีกุ้งอ่ะ
แม่นั่นไปไหนวะเมื่อ